สวัสดีครับวันนี้เกมบลีผมครับ Mr.K วันนี้ครับมีข่าวสารที่จะต้องเรียกว่า เป็นข่าวของกาชาใหม่ และก็กาชาใหม่กว่า <laughs> มีทั้งกาชาใหม่และก็ใหม่กว่านะครับ ซึ่งอันแรกครับผมขอพูดเกี่ยวกับเรื่อง ที่ KLab ออกมาประกาศว่าจะจัดการพวกโปร พวกอาร์มอดพวกที่โกงครับที่แบบว่าโจมตีเป็นล้านๆโจมตีเป็นแสนๆที่แบบว่าวิเดียวฆ่าบอสตายอะไรประมาณนี้ครับคนที่ใช้โปรแกรมโกงอะไรพวกนี้ KLab ก็ประกาศออกมาแล้วว่าจะจัดการแบบจริงๆจังๆ สักที ต้องใช้คำว่าสักทีครับเพราะผมเล่นเกมบลีชเนี่ยมานานแล้ว แล้วผมก็เจอไอ้เจ้าพวกเนี้ย เยอะมากๆ ซึ่งตอนเนี้ยที่เซิร์ฟเวอร์เอเชียเปิดเนี่ยมันเยอะกว่าเดิม ซึ่งปกติมันก็มีอยู่ มันมีอยู่ทุกวัน ผมเจออยู่ทุกวัน เจอทุกวัน แต่พอเซิร์ฟเวอร์ไทยเปิดเซิร์ฟเวอร์เอเชียเปิด มันระบาดหนักกว่าเดิม ระบาดหนักแบบ ต้องเรียกว่าหนักโคตรๆลงไปในโหมด co-op เนี่ย ลงไป 10 รอบ จะเจอกับไอ้เจ้าพวกโปรเนี่ยประมาณ 6-7 รอบได้ คือมันระบาดหนักมากๆครับในเซิร์ฟเวอร์ไทยอะนะ ซึ่ง KLab ก็ออกมาประกาศแล้วว่าจะจัดการแบบจริง ๆ จังๆ <sighs> ดีแล้ว ดีแล้ว ต้องชมเลยถึงจะช้าสักหน่อย แต่ก็ดีครับที่ออกมาประกาศแล้วว่าจะจัดการแบบจริง ๆ จังๆนะครับ โอเคต่อไปคือข่าวสารของกาชาใหม่ครับ เริ่มจากกาชาใหม่ก่อนนะ ซึ่งกาชาใหม่ครับเขาคาดว่ากาชานี้จะเข้ามาครับ กาชาของหลวงพ่อครับ หลวงพ่อหน่วยศูนย์กับไอ้เจ้าพี่ชายนักตีดาบ แล้วก็ฮิเมจังครับร่างพันปีนะครับ โอ้โหโคตรว้าว อันนั้นโคตรว้าวครับ เพราะหลวงพ่อครับ หลวงพ่อหน่วยศูนย์เนี่ย คือตัวละครครับที่เอาไว้จัดการนอยโทล่าชั้นดีเลย ซึ่งไม่คิดอันนี้บอกตรงๆเลยนะครับ ว่าผมไม่คิดว่าจะมาไวขนาดนี้ ซึ่งหมายความว่าถ้าใครที่จะเปิดกาชาหานอยโทล่าตอนนี้หยุดก่อนก็ได้ คือนอยมันก็เก่งนะนอยมันก็เก่ง แต่ถ้าหลวงพ่อเข้ามาปุ๊บ หลวงพ่อนี่แหละ คือตัวละครที่เอาไว้จัดการนอยโทล่าชั้นดีนะครับ ก็ถ้าหลวงพ่อเข้ามานอยอาจจะเล่นยากสักหน่อย แต่ก็เล่นได้อยู่ แต่ก็เล่นได้อยู่ครับเล่นได้อยู่นะ แต่อาจจะเล่นยากสักหน่อยก็ต้องมีการปรับปรุงทีมกันหน่อยนะครับ แต่ก็เล่นได้อยู่นะนอยเนี่ย ซึ่งก็มีหลวงพ่อแล้วก็พี่ชายนักตีดาบ ซึ่งไอ้เจ้าพี่ชายนักตีดาบเนี่ยผมคิดว่าก็เก่งนะ แล้วก็ฮิเมจังครับ ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวของกาชาใหม่กว่าครับ กาชาใหม่กว่านะ คือกาชาของหลวงพ่อนั้นคือกาชาใหม่ที่คาดว่าน่าจะเข้ามาเร็วๆนี้ แต่กาชาใหม่กว่าอันนี้คือของใหม่ของจริงครับ เพราะตัวละครตัวนี้ยังไม่เคยเข้ามาอยู่ในเกมบลีชเลย นั่นก็คือตัวนี้ครับ ชูเฮครับชูเฮในร่างของบังไคครับชูเฮบังไคตัวละครตัวนี้คือตัวละครของฉบับนิยายนะครับนี่คือตัวละครนิยายนะครับซึ่งค่อนข้างจะว้าวมากๆไอ้เจ้าชูเฮตัวละครตัวนี้คนเขาพูดกันตั้งแต่ช่วงตอนที่ทางเกมบลีชเนี่ยประกาศออกมาว่าจะทำการร่วมมือกับนิยายของบลีชและจะเอาตัวละครของนิยายออกมาเรื่อยๆคือมันฮือฮาตั้งแต่ช่วงที่ออกมาประกาศแล้วก็ประมาณปีกว่าแล้วมั้งปีกว่า2ปีแล้วที่ออกมาประกาศนะครับแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาของชูเฮร่างบังไคสักทีเป็นตัวละครที่โคตรอยากเห็นมาครับอยากเห็นมากๆเลยเพราะอะไรเหรอ เพราะชูเฮร่างบังไคไม่เคยมีอยู่ในมังงะหรือในอนิเมะใดๆมาก่อนไม่เคยมีใครเห็นครับว่ารูปร่างเวลามันเคลื่อนไหวหรือรูปร่างของบังไคมันเป็นยังไงมาก่อนซึ่งเป็นอะไรที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจโคตรๆซึ่งอย่างไอ้เจ้าชินจิบังไคนั้นก็ตื่นตาตื่นใจใช่ไหมล่ะก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันครับชูเฮนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นบังไคของชูเฮโอ้โหผมโคตรจะตื่นเต้นครับเพราะฉะนั้นครับกาชาใหม่หลวงพ่อกาชาใหม่กว่าชูเฮบังไคนะครับยังไงก็ถ้าอยากได้ตัวละครไหนก็พยายามเก็บเพชรแล้วก็ จะแนะนำยังไงดีเนี่ย <laughs> คือหลวงพ่อเนี่ยมันก็น่าเปิดนะคือมันเก่งมากๆใน PVP แต่ถ้าคุณมีตัวละครที่มันพอลงได้อยู่แล้วอย่างเช่นพวกโนยโทล่ายูแกรมแชทคุงอะไรประมาณนี้หรือเคมปจิ คุณก็ไม่ต้องเปิดหาหลวงพ่อก็ได้ไม่ต้องเปิดหาหลวงพ่อก็ได้แต่ถ้าคุณขาดตัวละครที่เอาไว้ PVP ก็เปิดหาหลวงพ่อก็ดีนะครับ ยังไงก็พยายามถ้าจะเปิดหลวงพ่อก็เก็บเพชรไว้ส่วนหนึ่งไว้เปิดหาชูเฮในร่างบังไคด้วยนะครับซึ่งข้อมูลของชูเฮนั้นยังไม่มีมานะครับว่าจะเป็นสายอะไรจะเป็นตัวละครที่เหมาะกับใน PVP หรือลงด่านไหม แต่ที่ผมคิดอย่างหนึ่งนะครับชูเฮออกมาและอีก2ตัวในกาชาคือตัวละครอะไรนี่แหละคือที่ผมค่อนข้างจะ อยากจะรู้มากๆ เพราะชูเฮออกมา ตัวละครในนิยายตอนนี้นะ จากที่ผมจำได้น่าจะเหลืออีกแค่1ตัวที่เป็นผู้หญิงที่ใช้ฟูบิงเกอร์ ซึ่งแม่นางนั่นน่ะค่อนข้างจะฮือฮามากๆด้วยผมคิดว่าน่าจะยังไม่มา แม่นางฟูบิงเกอร์น่ะน่าจะยังไม่มา ตัวละครที่มากับชูเฮนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกตัวละครพิเศษเอสปาด้าพิเศษอย่างเช่นพวกเนลพิเศษกิมจอพิเศษอะไรพวกนี้เอสปาด้าพิเศษเหลือตัวละครอะไรอันนี้ ไม่น่าเหลือแล้วไม่ใช่เหรอเอสปาด้าพิเศษเนี่ยน่าจะมาครบแล้วนะพวกเอสปาด้า เรามาดูเอสปาด้ากันครับ มากี่ตัวแล้ว เอสปาด้า <laughs> รู้แล้วถ้าตัวละครที่จะมากับชูเฮนั้นคือเอสปาด้าอะไรลูบี้ครับคือมีคนเขาคิด อยู่ว่าไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้าหมอเนี่ยนี่คือตัวผู้นะไอ้เจ้าหมอเนี่ยมันจะมาเป็นร่างพิเศษ ดีไม่ดีนะชูเฮน่าจะมาคู่กับไอ้เจ้าลูบี้หรือเปล่าซึ่งเป็นลูบี้ร่างพิเศษที่เป็นร่างพิเศษเหมือนพวกเนลพวกกิมจอนะครับ ซึ่งเอสปาด้าตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่ลูบี้ใช่ไหม ตอนนี้มีฮาริเบลมีบาลากันแล้ว แล้วก็พวกหัวชมพูคุงแล้วก็ไอ้เจ้าหมึกสตาร์ก็มีแล้ว ซอมาลี่ยามี่โนโทล่ามาแล้วเหลืออะไรอีกนะ อูคิโอล่านั้นก็เป็นร่างของฉลอง3ปีน่าจะนับรวมไปแล้ว กิมจอเนล ตอนนี้เอสปาด้าก็น่าจะมาครบนะครับถ้ายังไงถ้าผมลืมยังไงก็คอมเมนต์บอกก็ได้นะแต่ผมคิดว่านะครับตัวละครที่น่าจะมาคู่กับชูเฮร่างมังไคก็น่าจะเป็นลูบี้ร่างพิเศษแล้วก็ไอ้เจ้าเด็กกรีดอะรู้จักเด็กกรีดกันไหมเด็กกรีดที่เป็นตัวละคร ออกมาครั้งเดียวครับแล้วก็โดนปู่ยามะแกตบสดิ้นเลยอะ เด็กกรีดไหนนะ <laughs> มันคือตัวละครเก่าอะผมก็จำชื่อไม่ได้ฮะแต่มันเป็นตัวละครเอสปาด้าเด็กกรีดอะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับไอ้เจ้าเด็กกรีดครับ <laughs> ตัวละครตัวนี้น่าจะมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ถ้ามาผมคิดว่าค่อนข้างจะฮือฮานะครับเพราะตัวละครตัวนี้มีแค่ร่างนี้ร่างเดียวเลยนะอยู่ในเกมบลีชเนี่ยมีแค่ร่างเดียวเลยซึ่งก็เป็นร่างที่ค่อนข้างจะเก่ามากๆและก็ไม่เก่งนะครับเก่ามากๆด้วยซึ่งถ้ามาเป็นร่างนี้ผมก็คิดว่าน่าจะว้าวนะครับมีเด็กกรีดมีลูบี้แล้วก็มีเจ้าชูเฮร่างบังไข่นะครับก็เป็นแค่การคาดเดานะไม่ใช่การคาดเดานะครับถ้ามาจริงก็ถือว่าว้าวนะครับโอเคครับข่าวสารก็มีประมาณนี้เนาะมีกาชาใหม่แล้วก็กาชาใหม่กว่านะครับยังไงก็จัดสรรการใช้พงใช้เพชรกันให้ดีๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับนี่เกียร์ตายคลิปนะสวัสดีครับ